สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต้าจะมาแนะนำวิธีการสั่งซื้อสินค้าสำหรับคนลาวนะคะ หรือการชำระเงินนะคะสำหรับคนลาวเนาะเราเข้ามาสู่ระบบนี้แล้วนะคะ เรากดขึ้นไปค่ะนะคะ แล้วก็กดไปสั่งซื้อนะคะ กดไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็เลือกโปรที่เรานั้นต้องการนะคะอัปเกรด BO หรือซื้อสินค้านะคะ กดติ๊กถูกค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เลื่อนจนสุดนะคะ ขั้นตอนถัดไปได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้ากรอบสีเหลืองนี้อยู่ในธงชาติลาวแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเนาะถ้าเราจะส่งไปลาวนะ ทีนี้ค่ะ เราแค่มากรอกข้อมูลตรงนี้นะคะ ตรงนี้เท่านั้นเนาะถ้าคุณอยู่ที่ไหนคุณก็กรอกที่นั่นค่ะ 5 สิ่งที่คุณต้องกรอกนะคะ 1 คือนะคะ ชื่อนะคะ ชื่อของผู้รับ เบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็บ้านเมือง แขวงนะคะ ถ้าคุณอยู่เวียงจันทร์คุณก็กรอกบ้านเมืองแขวงที่อยู่เวียงจันทร์แต่ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดคุณก็แค่นะคะ เขียนบ้านเขียนเมืองเขียนแขวงที่อยู่ต่างจังหวัดนั้นนะคะ เอาง่ายๆค่ะ อยู่ที่ไหนก็กรอกที่นั่น แต่ต้องกรอกให้ครบโอเคไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรบ้านเมืองแขวงนะคะ ถ้าคุณกรอกครบแล้วนะคะ คุณก็อย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอแบบนี้ไปด้วย แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะคะเนี่ยขั้นตอนถัดไปนะคะอ่ะพอมาเจอหน้านี้นะคะ พอเจอหน้านี้ทำอะไรต่อคะกดขั้นตอนถัดไปได้เลยนะคะ นี่ แล้วคุณก็มาเจอหน้านี้นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ทีนี้นะคะ คุณจะชำระยังไงล่ะ ถ้าคุณไม่มีนะคะ บัญชีไทย ทีนี้ค่ะ คุณดูยอดตัวเองนะ เห็นไหม ยอดที่คุณต้องชำระตัวจริงนะคะ คือ 3,307 บาท ทีเนี้ยคุณก็ทักหาร้านโอนเงินได้เลยนะคะอ่ะเข้ามาที่ร้านโอนเงินเห็นไหม ทีนี้คุณก็เนี่ยเห็นไหมอานิต้าทำตัวอย่างให้ดูก่อนเนาะเนี่ย สวัสดีค่ะ โอนชำระสินค้าค่ะร้านค้าเขาก็บอกเนี่ยรวมยอดให้นะคะ จะมีนะคะยอดจริงของเราคือ 3,000 นะคะ 3,307 บาทนะคะ ค่าบริการธรรมเนียมของเขาเนี่ยก็คือ 30 บาท ก็คือถ้าต่ำกว่า 2,000 บาทลงไปก็คือ 20 บาท ถ้าตั้งแต่เลข 3 ขึ้นไปถึง 399 ก็จะตกอยู่ประมาณ 30 บาท หรือถ้าขึ้นต้นด้วยเลข 4 นะคะ 4,000 เนี้ยก็ 40 บาทนะคะ ก็ลองถามร้านแลกเปลี่ยนเขาดูว่าเขา เท่าไหร่นะคะ ทีนี้นะคะเขาก็จะรวมให้เราค่ะ รวมเป็นยอดรวมนะคะ 3,337 บาทเนาะ บวกค่าธรรมเนียมแล้ว เขาก็จะตีเป็นเงินกีบให้เราด้วยนะคะ แต่เงินกีบในแต่ละวันนะคะเรทจะไม่เท่ากันนะ เราต้องถามเขาด้วยว่าวันนี้เรทเงินเท่าไหร่นะคะ ที่เป็นการแลกเปลี่ยนนะคะ ทีนี้เขาก็รวมให้เราและในเรทวันนั้น แล้วเขาก็จะส่งเลขบัญชีให้เราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเงินกีบบาทนะคะ หรือ US ดอลลาร์ ถ้าเราจะโอนกีบแล้วก็โอนได้เลย เพราะเขารวมยอดให้เราหมดแล้ว โอเคไหม ทีนี้ค่ะ พอเราได้ยอดมาเสร็จปุ๊บค่ะ เราก็โอนให้เขาเห็นไหม อันนี้ต้าทำให้หมดแล้วเนาะ ทีนี้ เราก็โอนให้เขาเนาะ เราชำระเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็บอกเรียบร้อยแล้วจ้า อย่าลืมบอกเขาด้วยว่ากำลัง กดสั่งซื้อเลยนะคะ ทีนี้ทางร้านบอกได้เลยค่ะ ทางร้านรับทราบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ไปกดสั่งซื้อค่ะ กดสั่งซื้อเลยเลยค่ะ เห็นไหมพอเรากดสั่งซื้อเสร็จปุ๊บนะคะ ทีนี้ก็จะขึ้นมาหน้านี้ค่ะ เราก็แคปนะสแกน QR code นี้นะคะ แล้วก็ส่งไปให้ทางร้านนะคะ ปึ้งเลยอย่างเนี้ยเนี่ยเราก็มาส่ง เราก็ส่งให้ทางร้านได้เลยเห็นไหมคะ พอส่งทางร้านเสร็จปุ๊บเราก็บอกร้านสแกนเลยค่ะ แล้วร้านก็จะทำการสแกน QR code ให้เราเห็นไหมคะทำการสแกน QR code ให้เราถือว่าเป็นการชำระเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องไปอัปโหลดสลิปอะไรแล้วนะ เราทำแบบนี้เสร็จปุ๊บก็ถือว่าจบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับไปสู่หน้าหลักค่ะพอเรากลับสู่หน้าหลักก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พอมาขึ้นหน้านี้ก็แค่รอนะคะ ระบบอัพ BO ให้เรา พอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการนะคะอัปเกรด BO หรือว่าชำระสินค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ